เสียงกลองยาวจากคณะนักเรียนที่ตีต้อนรับ นายเสนอนวลกระโทก ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดจันทบุรี และคณะผู้บริหาร มายังอาคารทัศนศิลป์ อาคารดุริยางค์โรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดจันทบุรี โดยหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้ให้การต้อนรับพร้อมได้จัดกิจกรรม ศิลปนิทัศน์ ประจำปีการศึกษา 2565 เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนในรายวิชาเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์ทางศิลปะทั้งหมด ได้แก่ สาขาทัศนศิลป์ สาขานาฏศิลป์ สาขาดนตรีไทย ดนตรีไทยสากล ดนตรีสากล ดนตรีดุริยางค์และการขับร้อง ได้พัฒนาทักษะทางด้านศิลปะ และการจัดแสดงงานในสาขาต่างๆ ซึ่งถือเป็นการเพิ่มพูนความรู้ในศาสตร์แห่งศิลปะให้กับตนเอง รวมถึงเป็นการปลูกฝังจิตสำนึก ด้านสุนทรียศาสตร์ในจิตใจ อันจะนำมาซึ่งความเจริญงอกงาม ทั้งในส่วนของผลงานสร้างสรรค์ และการใช้ชีวิต โดยในวันนี้นักเรียนได้นำผลงานที่ตนเองสร้างสรรค์มาโชว์ในหลายรูปแบบค่ะ เรามาชอบศิลปะในรูปแบบไหนอะคะที่เราทำ
รูปแบบจะเป็น drawing ครับ
ค่ะ
ขาวดำ
ทำไมเราถึงชอบเป็น drawing คะ
เพราะว่ามัน จัดการง่ายดีครับ ถนัดอย่างนี้ด้วยไม่ถนัดลงสีเท่าไหร่ครับ
ค่ะ รูปภาพที่เราวาดเป็นลักษณะแบบไหนคะ เป็นรูปอะไรอะไรแบบนี้
จะเป็นพวก realistic ครับสมจริงอะไรประมาณนั้นนะครับ
ฝึกนานไหมคะ กี่ปียังไง
ก็ตั้งแต่ป.3 ครับ ก็ชนะเลิศครับซะส่วนใหญ่
ถ้าส่วนใหญ่
ก็ ช่วยให้ผม มีเวลาแบบ เวลาว่างอะครับ
อืม
ช่วยทำแบบให้ผมผ่อนคลายได้
ได้รู้สึกผ่อนคลาย หนูสนใจงานศิลปะมานานหรือยังคะ
สนใจมานานแล้วค่ะ
ค่ะ
ประมาณป.4 ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ
หนูวาดรูปอะไรคะ
ส่วนมากหนูจะชอบวาดรูปแนวเพ้อฝันหรือจินตนาการของตัวเองค่ะ ค่ะ เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกตอนนั้นที่อยากวาดค่ะ
ค่ะ เป็นแนวภาพสีน้ำมันหรือเป็นยังไง
ส่วนมากจะเป็นสีอะคริลิกกับสีน้ำค่ะ จะชอบลงสีมากกว่า
อืม
ก็ส่วนมากแต่ก่อนเคยประกวดแค่ในโรงเรียนนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยไปที่อื่นเท่าไหร่สำหรับหนูให้ความสุขมากค่ะ บางครั้งที่เวลาเครียดๆหรือว่าไม่สบายใจบางครั้งหนูก็จะลงกับในงานศิลปะของตัวเองค่ะ
โดยนักเรียนที่เข้าร่วมจะได้รับการพัฒนาทักษะทางด้านศิลปะเพื่อประโยชน์ในการศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพเพื่อเป็นประสบการณ์ของนักเรียนในการสร้างอาชีพต่อไปได้ในอนาคตอีกด้วยค่ะ
ค่ะงานศิลปนิทัศน์นะคะปีพุทธศักราช 2565 ค่ะก็เป็นเรื่องของการรวบรวมค่ะงานศิลปะของนักเรียนในแขนงต่างๆค่ะให้นักเรียนในโรงเรียนได้มาร่วมชมค่ะแล้วก็เปิดโอกาสให้คนภายนอกบุคคลภายนอกผู้สนใจค่ะได้มาชมเกี่ยวกับศิลปะในศาสตร์สาขาต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นทัศนศิลป์ค่ะดนตรีไทยค่ะดนตรีสากลค่ะดุริยางค์ค่ะแล้วก็ชมรมของนาฏศิลป์ด้วยค่ะมารวมกันค่ะ
งานนี้ไม่ได้จัดนานแล้ว
ใช่ค่ะไม่ได้จัดมานานแล้วค่ะอาจจะเป็นเรื่องเวลาที่ไม่พร้อมนะคะเกี่ยวกับโควิดต่างๆแต่ว่าปีนี้ค่ะเราครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะค่ะได้คุยกันค่ะแล้วก็บอกว่ามันน่าจะสักทีนะคะว่าให้เด็กๆเขาได้เห็นบรรยากาศค่ะที่เป็นการเรียนรู้ด้านศิลปะให้มันเปิดโลกทัศน์ของเขาอะค่ะให้สมชื่อศิลปนิทัศน์ค่ะ
ค่ะ ค่ะเด็กๆให้ความสนใจในเรื่องศิลปะมากน้อยแค่ไหนในตอนนี้
ก็เท่าที่ดูนะคะเวลาที่เขาเข้ามาเรียนกับเราเนาะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมาเรียนอะห้องเราอย่างเงี้ยบอกอาจารย์เห็นได้จากเวลาที่เขาหมดคาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะบอกว่าอาจารย์หมดแล้วเหรอยังอยากอยู่ห้องนี้อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาแบบมาเรียนแล้วเขาได้ผ่อนคลายค่ะแล้วก็อาจจะมีเปิดเพลงด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่างานศิลปะบางทีมันไม่ได้อยู่กับ เรื่องของทักษะอย่างเดียวมันต้องใช้เรื่องความคิดจินตนาการแล้วก็ใช้เรื่องสุนทรียภาพ
ค่ะ
บางทีมันต้องออกมาจากข้างในอะค่ะเราก็อาจจะบิ้วหน่อยวาดไปก็ดนตรีไปแล้วอาคารศิลปะมันก็อยู่ข้างกันมันก็มีเสียงดนตรีอยู่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ ก็เป็นการขับกล่อม
ก็อยากจะฝากผู้ปกครองนะคะว่าจริงๆแล้วศาสตร์ของศิลปะเนี่ยค่ะมันค่อนข้างกว้างมากค่ะแล้วก็ถ้าพูดถึงอาชีพนะคะทางด้านศิลปะเนี่ยก็เรียกได้ว่ากว้างมากด้วยเช่นกันค่ะไม่อยากจะให้มองแต่ว่าถ้าเรียนวิทย์เราก็จะต้องไปวิทย์อย่างเดียวอย่างเงี้ยอย่างตัวครูเองอะค่ะ เรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะคะแต่ว่ามีความสนใจด้านศิลปะอะค่ะก็ หมั่นฝึกฝนตัวเองนะคะจนได้มาเป็นครูศิลปะในวันนี้นะคะแล้วก็ ศาสตร์ทางด้านศิลปะเนี่ยค่ะมันไปได้กว้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมสถาปัตยกรรมนะคะภาพพิมพ์ค่ะทางด้านเพียวอาร์ตหรือว่าอาจจะเป็นออกแบบผลิตภัณฑ์นิเทศศิลป์ค่ะ ออกแบบเครื่องแต่งกายออกแบบเครื่องประดับค่ะไปได้หลายศาสตร์มากเลยค่ะอยากให้ผู้ปกครองเปิดใจ เนาะกับวิชาศิลปะนะคะเพราะว่าเด็กๆเองเวลาที่เขาเรียนแล้วเขาได้ create อะค่ะเขาได้คิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่ามันได้เปิดโลกทัศน์ของเขามันได้สร้างสรรค์งานใหม่ๆอะไรเงี้ยทำให้เขาทำงานได้อย่างมีความสุขแล้วก็พร้อมที่จะรังสรรค์ผลงานค่ะประมาณนั้นนะคะ <laughs> ฝากผู้ปกครองด้วยค่ะ <laughs> ค่ะ